ครับสวัสดีพบกันอีกรอบหนึ่งวันนี้เรา มาดูซ่อม overhaul เกียร์นะตอนนี้กำลังเปลี่ยนชุดซีล นะ O-ring ลูกสูบคลัตช์ overdrive นะ คลัตช์ overdrive ก็ต้องใช้เครื่องมือพิเศษนะเป็นตัวกดลูกสูบลงไปนะ ตอนนี้เขากำลังประกอบกดลูกสูบแล้วก็ใส่แหวนล็อก แหวนล็อก กำลังใส่แหวนล็อกอยู่เข้าได้ไหมกิจ
กำลังเข้าได้ครับ
กำลังเข้าได้ แล้วมันแหวนล็อกมัน ไอ้ร่องแหวนโผล่ขึ้นมายังไงที่บีบลงไปน่ะ
โผล่มาแล้วครับ
โผล่แล้ว ก็ถ่างแหวนใส่เข้าไป อันนี้ก็คือ เราเปลี่ยนชุด ซีล O-ring ลูกสูบคลัตช์ overdrive ใช่ไหม
ครับ
คลัตช์ overdrive ก็ทำหน้าที่ตัดต่อกำลังจาก carrier overdrive มายังซันเกียร์ overdrive นะสั้นๆนะครับ เพราะฉะนั้นซ่อมประกอบ overhaul เกียร์พวกนี้ก็ต้องมาเรียนรู้หลักการของ ชุดคลัตช์แต่ละตัวมีคลัตช์ C1 C2 ทำหน้าที่อะไรเบรก B1 B2 B3 ทำหน้าที่อะไรนะ FO F1 F2 ทำหน้าที่อะไร
ขึ้นฐาน
Speed
เข้า
NCO บวกลบทำหน้าที่อะไร Speed SP2 บวกลบทำหน้าที่อะไร Solenoid S1 S2 S3 SL SLU บวกลบทำหน้าที่อะไรพวกนี้ถ่ายทอดความรู้ให้หมดนะครับ
อืม
นะ
รอแล้ว
รวมทั้งสมองเกียร์ถอดยังไง
แรก
ดูยังไงตรงไหนควรจะระวังยังไง
ใส่
ก็ถ่ายทอดให้ใน torque converter มันมีอะไรบ้างที่เราจะต้องซ่อม นะก็ ถ่ายทอดให้
ดัน
วงจรไฟฟ้านะทำหน้าที่อะไร นะเราก็ ถ่ายทอดให้หมดแล้วครับนะก็จบก็ประกอบอาชีพซ่อม overhaul เกียร์ได้เลย ถ้าสนใจเรียนก็อย่าลืมครับทักมา 0815140369 0815140369 ผมอาจารย์วิสิทธิ์ยินดีที่จะถ่ายทอดความรู้ให้ครับ สำหรับคลิปนี้สั้นๆขอบคุณครับ